เติมนิดนึงเติมนิดนึงเติมนิดนึงเดี๋ยวคนดูหาว่าเราสบายแต่ว่าอันเนี้ยมันเก็บอุณหภูมิอยู่แล้วทุกคนผมไม่ผมไม่โกงประชาชนแน่นอน โอเคนิดนึงให้พี่ตูนพอครับพี่ตูนพี่ตูนพอ มีคนละถังแล้วมีคนละถัง ได้ผม
มีคนละถังเลยนะ
มีคนละขอบคุณที่ยืนยัน คำถามต่อไปพี่ตูน พอแล้วโอ้ยพอแล้วพอแล้วผมผมก็จะไม่ไหวแล้วพอแล้ว โอเคถามพี่ตูนนิดนึงครับ ผมว่าเพลงแรกที่ดัง ก็ ยังไม่เทียบเท่ากับอัลบั้มแรกที่ดัง ซึ่งอัลบั้มที่แรกที่ทำให้ วงบอดี้สแลมรู้จักกันทั้งประเทศนะครับคืออัลบั้มอะไรครับ
ผมว่าน่าจะเป็นอัลบั้ม Believe อัลบั้มที่ ที่สามของเราเลยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่ ก็ได้ ที่ปากพรก็ได้ มันมือใหญ่เลยนะฮะ ก็เป็นอัลบั้มที่สามของ Body Slam แล้วก็ได้พี่ยอด มือกีตาร์มาเป็นสมาชิกเพิ่มเติม ขอเสียงให้พี่ยอดผมหน่อยได้ไหมครับ คือ คืออัลบั้มอัลบั้มสองอัลบั้มแรกครับอัลบั้ม Body Slam กับอัลบั้ม Drive เรามีเอ่อ เรามีสามคน ไม่มีมือกลอง ช่วงนั้นเราได้พี่ชัดเนี่ยที่อยู่วงเดียวกับพี่ยอดมามาก่อนเนี่ยมาตีเป็น backup ให้ แล้วพออัลบั้ม Believe เนี่ยก็เราเราคิดว่าเราอยากมีเป็นวงที่สมบูรณ์อย่างเงี้ยมีมือกลอง เป็นของตัวเองจะได้แบบทำเพลงได้แล้วก็คิดงานได้อย่างแบบเต็มที่อะไรเงี้ย ก็เลยได้พี่ชัดก็เลยได้เข้ามาอยู่ Body Slam ถาวรในอัลบั้ม Believe ด้วยส่งเสียงให้พี่ชัดผมหน่อยได้ไหมครับ
โอ้แฟนกับพี่ชัดเยอะมากนะเนี่ย และมีเพลงไหนในอัลบั้มนี้มีความหมายเป็นพิเศษไหมครับผม
ก็ ถ้าพูดถึงอัลบั้ม Believe มันจะมีเพลงเพลงหนึ่งซึ่งมันเป็น คล้ายๆตัวแทนของของพวกเราว่าที่เรายังยืนเล่นดนตรีกันอยู่ ที่เรายังทำเพลงกันอยู่ที่เรายังเชื่อมั่นในในสิ่งนี้ที่เรียกว่าดนตรีเนี่ย เราอยากมี เพลงสักเพลงที่ ให้กำลังใจตัวเอง อยากมีเพลงสักเพลงที่ บันทึกไว้ว่าช่วงเวลาเนี้ยเรากำลังทำสิ่งนี้ด้วยกันแล้วก็ กำลัง ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ กับความฝันของเราเองอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าข้างหน้าจะสำเร็จ ขนาดไหนหรือไม่สำเร็จหรือต้องแยกย้ายหรืออะไรก็ตามแต่ว่า ขอมีสักเพลงหนึ่งที่บันทึกไว้ว่า ช่วงวัยช่วงเนี้ยเราเป็นแบบเนี้ยเราเชื่อแบบเนี้ย เรากำลังทำสิ่งนี้ด้วยกันอยู่นะอะไรเงี้ย ก็เป็นเพลงความเชื่อครับซึ่งตรงตรงกับชื่ออัลบั้ม Believe
และจริงๆเพลงความเชื่อเนี่ยสำหรับคนที่รู้นะครับพี่ตูนเขาชวนพี่แอดมา featuring ด้วยเพลงนี้
ใช่ครับทุกทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเพลงนี้มี อาแอด คาราบาวมา featuring ด้วยซึ่ง จริงๆความเป็นจริงของของเพลงนี้ มันแต่งเสร็จก่อนที่เราจะไปเชิญอาแอดมาร้อง เรา พอแต่งเพลงนี้เสร็จปุ๊บท่อนฮุกที่มันร้องว่าชีวิตยังต้องเดินตามหาความฝันหกล้มคลุกคลานเท่าไหร่เนี่ย มันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงต้องไปให้ถึง ผมอ่านเนื้อเพลงอันนี้แล้วผมรู้สึกว่า ผมร้องไม่ได้ ผม ผม ยังไม่ สำเร็จพอที่จะไปร้องเพลงท่อนนี้แล้วแม้แต่ตัวเราเองเรายังไม่เชื่อตัวเอง ว่าเราเป็นคนคนนี้ เราคิดว่า ท่อนฮุกท่อนเนี้ยต้องเป็นใครสักคนที่ สำเร็จแล้ว ที่ฝ่าฟัน ปัญหาในชีวิตพิสูจน์ หลายๆอย่างในชีวิตจนสำเร็จแล้วมาบอกเราและร้องให้เราฟัง ส่งพลังให้เรา เราก็เลยนั่ง คิดกับทีมงานกับพี่ๆโปรดิวเซอร์ว่า ผมร้องไม่ได้ผมไปบอกเขาเลยว่าผมร้องท่อนนี้ไม่ได้ ผมอยากได้ใครสักคนที่ที่ผมจะเชื่อเขาสอนเราได้ที่ผมจะเชื่อเขา แล้วผมก็ โชคดีที่ผมเป็นลูกคุณพ่อผมกับอาแอดเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ก็เลย คิดถึงอาแอดขึ้นมาว่าแบบ จะไปเชิญอาแอดมาลองแล้วก็ให้ส่งพลังให้พวกเราหน่อย
ครั้งแรกที่ได้ยินเพลงนั้นทั้งวงพร้อมกัน ความรู้สึกเป็นยังไงครับ
ผมจำได้ดีเลยคือวัน ไปอัดเสียง อา แอด ที่ห้องอัดของ อา แอด ช่วงบ่าย แล้วก็อัดมาเป็น ซี ดี เป็นแบบยังไม่ได้ mix อะไรแบบเป็น rough mix ก็ ตื่นเต้นมากเพราะผมอยู่ในห้องอัดกับพี่ออฟ Big Ass พี่กบ Big Ass ที่เป็นโปรดิวเซอร์ของเรา เราอยู่กันสามคนแต่แบบเราผมอะ ร้อนใจอยากให้พี่ๆในวงทุกคนได้ยินมากเลยว่ามันแบบมันเจ๋งแค่ไหน ก็เลยโทรนัดกันแล้วก็ไปเจอกัน แล้วก็ไปเปิดซีดีในรถของรถปิ๊ดเนาะ ไป รถ รถเราใช่ไหม ไปเปิดซีดีแล้วก็ นั่งกันอยู่สี่คนตอนนั้นยังไม่มีพี่โอมเข้ามาพี่โอมเป็น นักดนตรี อีกวงหนึ่ง นั่งกันอยู่สี่คนมีผมมีปิ๊ดมีพี่ยอดมีพี่ชัด ฟังเสร็จ ได้ยินเสียงสะอื้นผมนั่งข้างหน้า ได้ยินเสียงสะอื้นมาจากข้างหลังร้องไห้มีเสียงร้องไห้
ของใครครับ
ของพี่ชัด
ร้องไห้เหรอพี่ชัด
ร้องไห้แล้วพี่ชัดก็บอกที่ผมจำได้คือ ชีวิตกูชีวิตกูอะไรเงี้ยคือแบบ เออมันพี่ชัดก็บอกว่าเออมันเป็นชีวิตอยากพี่ชัดอยากเล่าตรงนี้ไหมฮะ คือ คือผมว่าทุกคนฟังเสร็จแล้วทุกคนรู้สึกไหมว่าแบบ เออเนี่ยแหละเป็นชีวิตของพวกเราที่แบบทำสิ่งที่ทุกคนเรียกว่า เต้นกินรำกินนะสมัยก่อนยี่สิบกว่าปีที่แล้วมันไม่ได้เหมือนสมัยนี้ที่ ทุกคนให้ค่ากับนักดนตรีนักร้อง อีกแบบหนึ่งสมัยผมมันมันเป็นยุค ยุคเต้นกินรำกินนะ ซี เค เคยเคยได้ยิน ประโยคนี้ใช่ไหมคือเขาให้ค่านักดนตรีนักร้องเป็น เป็นอาชีพที่ไม่ได้ ไม่ได้ มีคุณค่ามาก
เรามาลองฟังกันดูไหมครับ
ครับ ครับได้ครับ
เผื่อพี่ชาติจะร้องจะจะเผื่อพี่ชาติจะร้องไห้อีกสักรอบ
มันอึดอัดมากเลยนะที่ต้องร้องเพลงตรงนี้ แล้วเดินไปไหนไม่ได้ ผมไม่สามารถบิวทุกคนได้จากตรงนี้ได้แต่ทุกคนบิวตัวเองได้นะฮะ ทุกคนบิวตัวเองได้นะฮะ